คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้จองคิวสอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้คนเกิดวันจันทร์มีไพ่ราชินีแห่งคทาตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการงานในช่วงนี้ดูจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีหลายๆเรื่องต้องตัดสินใจมีหลายๆเรื่องต้องทำต้องจัดการการงานรัดตัวดูจะยุ่งสักหน่อยนะครับแต่คนเกิดวันจันทร์ยังบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับความสำเร็จบางอย่างในเรื่องงานนะครับเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานไพ่หนึ่งเหรียญครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องงานนะครับสิ่งที่ตั้งใจไว้สิ่งที่ลงมือทำในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเห็นความสำเร็จนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพใดก็ตามไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสำเร็จที่คุณตามหาจะมาถึงครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จะได้เห็นอะไรดีๆในเรื่องงานครับในเรื่องงานเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสนะครับมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสดีๆได้รับข้อเสนอดีๆในเรื่องงานนะครับ ไพ่ The Lover ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการงานที่เรียกได้ว่ามีคนสนับสนุนให้ความช่วยเหลือใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานจะมีสถานการณ์เข้ามาในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ทำให้สามารถวางความขัดแย้งแล้วทำงานร่วมกันจนสำเร็จได้นะครับไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนในเรื่องงานหรือถ้าหากหางานสมัครงานก็ต้องบอกว่าจะเป็นที่ต้องการตัวหรือว่าได้รับข้อเสนอดีๆได้รับโอกาสครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานนะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่ากิจการไปได้สวยไปได้ดีในช่วงนี้ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาการงานย่ำแย่การงานมีปัญหาไพ่ The Lover เองจะพูดถึงการได้คนเก่งคนดีมีฝีมือหรือว่าได้หุ้นส่วนที่ดีมาร่วมหุ้นมาช่วยกู้วิกฤตนั่นเองนะครับไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงธุรกิจมีเกณฑ์ที่จะเดินหน้าต่อไปได้ด้วยดีนะครับไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงการมีข้อเสนอดีๆมีข้อเสนอทางธุรกิจที่เป็นประโยชน์กับธุรกิจของคุณเข้ามาครับส่วนคนค้าขายการค้าการขายจะดีครับเป็นช่วงเวลาที่นอกจากค้าขายดีมีกำไรมีออเดอร์เยอะแล้วยังเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่า ร้านที่คุณทำอยู่นะครับไม่ว่าจะค้าขายออนไลน์หรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับจะเป็นไวรัลหรือว่าคนพูดถึงนะครับเป็นช่วงเวลาที่จะมีคนเข้าร้านมีคนสั่งสินค้าไม่ขาดสายครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างนะครับหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมาจะเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์สำเร็จมีเกณฑ์ก้าวหน้าในหน้าที่การงานครับเติบโตในสายอาชีพสายงานที่ทำผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสบางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับใครหางานสมัครงานในช่วงนี้อย่างที่บอกครับมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินคนเกิดวันจันทร์มีไพ่ The Alchemist ครับไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายเมื่อไหร่เราจะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินคล่องตัวเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นรู้วิธีการนะครับในการที่จะจัดการกับโอกาสทางการเงินที่เข้ามามี ความตั้งใจในการหาเงินและความตั้งใจนั้นก็ทำได้ดีทำได้สำเร็จด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่ต้องใช้วาจาใช้คำพูดนะครับในการหาเงินอย่างคนค้าขายหรือว่าคนทำธุรกิจเองนะครับเจรจาต่อรองในเรื่องเงินก็จะสำเร็จได้ด้วยดีการเงินดีการเงินคล่องตัวแล้วยังเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางด้วยคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับคนเกิดวันจันทร์สิ่งที่อาจจะต้องระวังนะครับก็คือไพ่สองเหรียญครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังนะครับในเรื่องการเงินในช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์มักจะใช้เงินตามอารมณ์หรือว่าใช้เงินโดยที่บางทีไม่คิดหน้าคิดหลังใครที่ชอบใช้บัตรเครดิตนะครับมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วไม่จ่ายเต็มจำนวนก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตอันใกล้นี้ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ก็เป็นได้ครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการไพ่ใบนี้จะเตือนนะครับว่าให้ระวังคู่ค้านะครับหรือว่าคู่สัญญาหรือว่าซัพพลายเออร์จ่ายเงินล่าช้ากว่าที่คุณนั้น ตกลงกันไว้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมกระแสเงินสดหรือว่าเงินสดสำรองของคุณให้ดีด้วยนะครับพระราชาแห่งถ้วยนะครับจะพูดถึงการเงินที่เรียกได้ว่านอกจากจะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆแล้วใครที่กำลังอยากจะหารายได้เสริมรายได้เพิ่มให้กับตัวเองจะมีลู่ทางดีๆเกิดขึ้นครับแต่ในขณะเดียวกันไพ่ใบนี้ก็จะเตือนให้ระวังจะมีคนเอาปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมาให้กับคุณนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงโชคลาภคนเกิดวันจันทร์ถือว่า ดีมากเป็นช่วงเวลาที่นอกจากจะมีความโชคดีแล้วยังจะมีความเป็นไปได้ถึงการมี โชคดีครั้งใหญ่ด้วยไพ่เดอะซันนะครับจะพูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินและจะเป็นโชคดีที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนเกิดวันจันทร์ไปตลอดเลยก็ว่าได้นะครับคนเกิดวันจันทร์ดวงโชคลาภต้องบอกว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จะมีความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวคุณหรือคนในครอบครัวคุณนั่นเองนะครับไพ่สองถ้วยเนี่ยจะพูดถึงเป็นคู่รักก็ได้นะครับไพ่สิบเหรียญจะพูดถึงผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุในบ้านบุพการีของเราก็ได้เช่นกัน ไพ่ The Sun เองจะพูดถึงในเรื่องของใครมีเด็กเล็กๆเด็กในบ้านก็ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าใครที่มีครบทั้งสามองค์ประกอบให้โฟกัสไปที่ ไพ่สิบเหรียญซึ่งเป็นตัวแทนของผู้สูงอายุหรือว่าพ่อแม่นะครับหรือว่าคนที่เราเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านจะนำพาความโชคดีมาให้นะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับให้เสริมดวงชะตาด้วยการดูแลบุปการีในบ้านนะครับให้ดีนะครับหรือว่าดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านให้ดีก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ได้ดีครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพคนเกิดวันจันทร์มีไพ่ The Hierophant ครับไพ่พระสังฆราชใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มากับอากาศนะครับหรือว่าภูมิคุ้มกันตกลงนะครับทำให้เรานั้นเจ็บป่วยได้ให้ระวังในเรื่องของโรคภูมิแพ้โรคที่มากับอากาศต่างๆนะครับไข้หวัดสายพันธุ์ต่างๆเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายไพ่อัศวินแห่งดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของหนึ่งคือการเดินทางสองคือเรื่องของ การที่มีเกณฑ์ที่อาจจะเจ็บป่วยหรือว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะต้องล้มหมอนนอนเสื่อบางคนมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องผ่าตัดได้นะครับใครที่ต้องผ่าตัดต้องบอกว่าไม่ต้องกังวลนะครับไพ่ The Hierophant จะพูดถึงการที่การผ่าตัดจะผ่านไปได้ด้วยดีครับไพ่ The Star จะเตือนให้ระวังในเรื่องของอากาศเช่นกันนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากอากาศ หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับกระดูกไขข้อต่างๆนะครับใครที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้นะครับให้ระวังให้มากเป็นพิเศษดูแลสุขภาพกันให้ดีจะเดินทางไปไหนมาไหนอย่าใจร้อนอย่าประมาทนะครับคิดถึงความปลอดภัยไว้ก่อนอยู่เสมอครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าคนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงชะตาความรักคนเกิดวันจันทร์มีไพ่แปดเหรียญครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ จะเจอคนที่ศีลเสมอกัน เรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำงาน ชอบสร้างอนาคต โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เสริมสร้างกัน คุณจะเจอคนแบบนั้น ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ไปได้ดี ไปได้สวยครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้ไปจริงจัง หรือว่าไม่ได้ซีเรียสกับความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่ก็เรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ ถ้าเป็นคนมีคู่แล้ว มีแฟนแล้ว มีคู่รักแล้ว ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักมั่นคงดีครับ เป็นช่วงเวลาที่คนรักเองแสดงออกถึงความเสมอต้นเสมอปลายนะครับ เรียกได้ว่าเขาจะสามารถที่จะใส่ใจหรือว่าจดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นคนโสด ต้องบอกว่าคนโสดเอง เนื่องจากว่ามีไพ่แปดเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนะครับ เรียกได้ว่ายังขมักเขม้นกับการทำงาน ยังโฟกัสกับเรื่องงานเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับความสำคัญกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ เป็นเรื่องแรกหรือว่าเรื่องที่มาอันดับหนึ่งนะครับ แต่ก็มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาทักทายดวงชะตาความรักของคุณได้เช่นกันนะครับ คนที่จะเข้ามาทักทายดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า ไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญจะพูดถึงการที่มีคนอายุน้อยกว่านะครับ เข้ามาชอบพอ กับคุณไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยก็เช่นเดียวกันพูดไปในทางเดียวกันเลยครับ และสองใบนี้ยังเหมือนกันอีกหนึ่งเรื่องคือสำหรับใครที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดา มีเกณฑ์จะสมหวังสมใจครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาความรักผ่านไปนะครับ คำทำนายใดที่ดีในวันนี้ก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับ ถ้ามีเรื่องทุกข์ร้อนใดขอให้ฝ่าฟันไปด้วยสตินำหน้าใช้ปัญญาในการแก้ไขนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวะอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ